ไปดีได้ มาฮอดตะลนหรือบ่นี่ มาฮอดวงหนึงอยู่บ่ตามอะไรกันมาเนาะ <laughs> เออ
สิมังสิเอาลงใช้บัดนี้
ปูนบ่
แม่น
ปูนนี่ ยามนี่มันบ่นั่นปานใดแต่ว่ายามนี่
ไว้แถวๆนี้ก็ได้
เออไว้ไว้แต่ใกล้ใกล้บ้านน่ะก็ได้ เอาอย่างอยู่จะรอบมา เอาไว้ห้องก็ได้ ไปหน่อย สบายดีเด้อโอ้กำลังมาจากโรงเรียนเนาะ
โดย
โอ้ย่างมา
โดย
เออมุ้ยรถขี่ <laughs> โอ้ไกลแต่บ่น้องโรงเรียน
โดยก็ไกลอยู่
อยู่หม้องใดน่ะ
อันพ่ออ้ายกำลังเข้ามาน้องกำลังย่างออกมา
โอ้บ่เห็นเนาะ
โดย
สั่งก็ขี่รถมานำกันแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่เด้อบิลที่ว่าสั่งซื้อเครื่อง
โดย
สามล้าน สามล้านพอดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตามรายการนี้เลยเด้อน้องเด้อ
โดย
อ่าแห่ทราย แห่ครึ่งหนึ่งทรายครึ่งหนึ่งแล้วก็มีปูนเขียวปูนแดง
โดย
อ่าตามบิลนี้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ทางกับพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทาง หม่องชลประทานพี่น้องเอ้ย บ้านเพิ่นมีอัน อ่า เพิ่นสิ เป็นนาแซงนี่เนาะ
อืม
อ๋อเพิ่นเข้าไปฮอดบ้านน้องอ้ำบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อือ โอ้ยบ่ธรรมดา
ครับ อืม จะลกจุกเจ๊กเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พอดีว่าสั่งปูนสั่ง แห่ทรายพี่น้องเอ้ยไป ให้น้องอ้ำเนาะ
อืม
ก็พุ่นน่ะเพิ่นฮอดได้เด้นี่ ล้วนอีเนาะ
อ่า
เลอะอยู่น่ะ
งานเทบ่
อ๋อเดี๋ยวเพิ่นเอาปูนลงก่อนไปจัก
อ๋อสองคันบ่
สองคันบ่
สองคัน
เอออย่างนั้นเพิ่นเอาปูนลงก่อน ปูนโตนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะปูนแดงแล้วก็ปูนเขียว แล้วก็แห่ทรายอย่างละครึ่งพี่น้องเอ้ย เนาะมาให้ในเบื้องต้นซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ๋อผมกำลังเตรียมหม้องเมื่อย
ดีมาแล้วเนาะ มาดีเด้อ
ฮะ มีคนป่วยดิ
เป็นคนป่วย
อ๋อพี่น้องเอ้ยผมก่อนเด้อ เดี๋ยวเราลงจอดหลุมบ่ไปจอดเทิง จอดหลุมก็ไล่อยู่แล้ววะเนาะ
คุณออกมาเลยได้อยู่คุณถอยหลังออกมา
อืม
คุณก็ถอยหลังออกมาครับ
จอดเทิงพี่ก็ได้
ได้ตาม
เนาะอ๋อมันมันจ่อเด้ มันจังมันจังสบายเพิ่นนะ เพราะมันบ่ค่อยมีผู้ใดอันนี้ล่ะ เที่ยวปานใด โอเค อ่ะ
น้องเอาปูนก่อน
ไปพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วเนาะ ยังบ่ไปหายัง
อืม
หายัง
เอามากันชัน โอ้ฟังนะ
ถือลงไว้แล้ว
ถือให้วาสลีถือไว้ โอเคเนาะ
มา ฮอดแต่โดนบ่เนาะ ถ้าฮอดอยู่เนาะ อ๋อพี่น้อง ไปดิอ้าย มาฮอดแต่โดนหรือบ่นี่ กำลังฮอดวงหนึงอยู่บ่ตามอะไรกันมาเนาะ <laughs> เออ
สิมังสิเอาลงใช้บัดนี้
ปูนบ่
แม่น
ปูนนี่ ยามนี่มันบ่นั่นปานใดแล้ววะยามนี่
บ่ได้ดอก ไว้แถวๆนี้ก็ได้แถวๆ
เออไว้ไว้แต่ใกล้ใกล้บ้านน่ะก็ได้ เอาอย่างอยู่จะรอบมา
เอาไม้นี่ละเอาไม้
เออไว้ห้องก็ได้ เพราะว่ามันม่วนมีแต่เขาเอาเอาไว้นี่ก็เอาไปตังมาพกไว้เนาะ
แม่นเอาไปตั้งมาพกไว้แล้วก็บ่เป็นหยังดอกยามนี้
เออ โอ้สองคันเลยมื้อนี้เนาะ
แม่น
พี่น้อง
สายมันหนักแล้ว
ปูนปูนแรงแล้วก็ปูน เอ่อปูนเขียวน้ำเนาะ แต่ว่ามา มาเพื่อไว้เพิ่นเพิ่นก่อเพิ่นหยังอะนะพี่น้องเนาะ อ่าคันเราเทคานแล้วก็ อ่าก่อบัดนี้ อืม กำลังฮอดคือกันเพิ่นก็เนาะ อ่า
ก็ไล่หลังกลับมาเนาะ
แห่ชายนี่ไว้หม้อๆก็ได้เนาะ หม้องนี้แหละลงหม้องนี้เลย น้องอำบ่ได้อยู่บ่ น้องอำบ่เลิกเรียนบ่
โดยกำลังเลิกว่า
สบายดีเด้ออ๋อกำลังเลิกบ่
เลย
แม่นบ่
เลย
<laughs> โอ้มามาพอดีเลยเนาะ
เลย
ช่วงเพิ่นเข้าโรงเรียน อืม อ่า สั่งปูนมา สั่งปูนสั่งแร่ทรายมาไว้พี่น้องเอ้ย
เลย
จะเอาผ้าตังมาพกไว้เด้อบัดนี้เด้อเพราะว่ายามมันถึงหมอกถึงหยังอะนะ หากใครดอกยามนี่พี่น้องเอ้ยเนาะมันบ่ค่อย ฝนก็ อัน บ่ตก
เลย
<laughs> ขนาดก็มีแต่หมอกเนาะ
เลย
เออ เออคิ้วแตกเลยทางนี้ เออใช้พ่อไปใช้มื้อนี้
วันนี้ก็ ไปดง
อ๋อไปลง
เลย
หากินบ่
เลย
อืม ไปลงที่
เลย
หากินเนาะ <laughs> ผมมาข้อเนาะมีหมากอยู่บ่ยัง
โดยมีอยู่หากระเบิด
เออ
ไปใช้ลูกถ่ายอยู่นี่แล้ว
เออไปพี่น้องเนาะมาทางนี้ก่อน
ไอ้สายมันจะมาโถฟังนี่เนาะ
ฮะ
ไอ้สายมันจะฟังนี่มันจะบุกกาเนาะ
ใช่บ่
ตั้งอยู่นี่แล้วมา
แม่เฮือนเสียอยู่หั่น เอาไว้เอาไว้ใส่ใส่น่ะ
เอาไว้แถวนี้ก็ได้
เอาไว้แถวนี้แหละมันจะ
หมอมอนี่บ่
โดย
มันจะ
โดย
มองนี่เนาะ
บุกเกกามันจะบุกกีบอลไอ้เตียงอะไร
มองเออมองนี่ก็ได้นี่
โดย
เออ
เอาไว้ใกล้หลายจังหน่อยเขาขุดกลุ่มขุดยัง
มันจะยากอีกเนาะใกล้หลายก็ยังมายากอีก
แม่ แม่แม่แล้ว มันไปเฮาอยู่ไปเฮา
เออ
ไกล
เออ เด้อเด้อ
สบายดีเด้อเนาะ
อ่าอ่า เด้อสบายดีเด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย เออ ปูนกำลัง เท้าสอบพี่น้องเอ้ยเนาะตัวโตนหนึง ไปทางไหนต่ออีกไอ้บัดนี้ ไปไปทางไหนต่ออีกบ่ออกจากนี่
ไปบน บ้านพลจะวางอะไรบนนั้นของนั้น
อ๋อ
สิ่งนั้นก็นั่นนะ
ยังยังบ่จิตบ่น้องน้องดาวน้อง
ยังยังยังให้สายอย่างละครึ่ง
เออ
เมื่อกี้นี่ก็ไปส่งบานประตูกับบุกโกไปอันนี้ โกเบียงเลย
อ๋อบ่เวียง
แม่
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
ทำเลยเนาะ
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเรียบร้อย เออ
เขียวสิบคุณแดงสิบ
โดย เอาเอาอย่างเอาอย่างละสิบเอาอย่างละสิบสอบ
แม่น
อือฮึ
ถอยมานี่แล้วล่ะ
เออ น้องอ้ำไปหน่อย สบายดีเด้อโอ้กำลังมาจากโรงเรียนเนาะ
โดย
โอ้ย่างมา
โดย
เออมุ้ยรถขี่ <laughs> โอ้ไกลแต่บ่น้องโรงเรียน
โดยก็ไกลอยู่
อยู่หม้องใดน่ะ
อันพร้อมอ้ายกำลังเข้ามาน้องกำลังย่างออกมา
เออบ่เห็นเนาะ
โดย
ซั่นก็ขี่รถมานำกันแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ แต่ว่าตามหลังกันมาเนาะ
โดย
เออเขาว่าเห็นว่าก็สิรับมาเลยอยู่กินบ่เห็นเนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย สั่งปูนสั่งแห่ทรายมาให้บ่ให้ให้เด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
โดยโดยตอนแรกตอนแรกยังสิไปใหม่อยู่เนาะ อ๋อ
โดย
โดยโดยเพิ่นก็ย่างไปเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ <laughs> เออ เออๆ ตามมาช่วงบ่ายช่วงช่วงบ่ายก็ยังบ่ครบน้องๆเพิ่นน่ะนะ
โดย
ก็เลยสั่งมาช่วงตอน เอ่อ ช่วงเวลาเพิ่นเลิกเรียนพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อม่วนอีหลีนี่ อ้อ
ไปแห้งรถก่อน
อีกหน่อยหนึ่งเพิ่นว่า
โอ้อะไร
เออ <laughs>
ไปเด้อบัดนี้เด้อ
โอเคโอเคโดยโดย
ใจขอบใจขอบใจ
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะตรวจผู้ดีมาทันเวลาผู้ดีเลยเนาะ <laughs>
ได้ยังก็มาสั่งอีก
โดยโดยโดย
โอเคโอเค
อ่าเดี๋ยวให้เพิ่นถอยรถออกก่อนพี่น้องเอ้ย
มาพี่ลูก
อืม ระวังเด้อหำเด้อ
รถเที่ยว
ขอบก่อนเด้อ
โอเคอ้ายโอเค ขอบใจขอบใจ เออ มาสองคันเลยเนาะ นี่มาทันเวลาพอดีเลยพี่น้องเอ้ย มาฮอดปุ๊บกับเพิ่นก็มาฮอดคือกัน
อย่าไปรีบได้ลูก
<laughs> เออ
เดี๋ยว
<laughs> อ่า เป็นหยังล่ะบาดนี้
<laughs>
ฮะหิวข้าว โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยหิวข้าว <laughs> มีอะไรกินมื้อนี้
บ่มี
บ่มีแนวกินบ่
เลย
เออ บ่มีแนวกินพี่น้องเอ้ยเนาะ อือๆ เออ อยู่อยู่บ้านนี่มีร้านกับข้าวกับหยังอยู่บ่
ก็มีอยู่แต่ในตัวบ้าน
อยู่ในตัวอยู่ในในบ้านพุ่น
โดย
เออ เออๆ ทางน้องเพิ่นก็ได้หิวข้าวแรงพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
<laughs> เอ้ยบ่มีแนวกินซ้ำ อืมบ่ซื้อบ่ได้นั่นบ่
บ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงินซื้อ <laughs> บ่มีเงินซื้อหั่นล่ะเนาะ
<laughs>
เออ โพนนั่นก็ขุดแล้วเนาะ
โดย ยังอีกครึ่งหนึ่ง
อืม
<laughs>
อืมๆๆพี่น้องเอ้ย อ่ะพาเพิ่นเผยมาพี่อยู่ เกิดๆๆไปยังปักข่อย โอ้ย อ่า
อันนี้บ่
อันนี้ปักข่อยเด้นี่
อันหยังดอกไม้
ดอกไม้ปักดอกไม้ก็ดอกไม้น้ำเนาะ <laughs> ว่าอันกายมากินนี่เพิ่น บุญเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
หล่ะอย่าควัดลงนะลูก
เบิ่งเอานี่ไปใช้ระบาดนี่ บางป้านี่มันเหยียบเนาะนี่ไว้นี่แหละ นี่ไว้ละห้วยแหละ เออน้องอ้ำมันหิวข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเอาเอาแป๊บหนึงเด้อน้องเด้อ เอาเอาเงินให้ไปบ่ได้ซื้อได้กินมาบ่ก็ได้พาวเนาะมาฟ้าวแน่พี่น้องเอ้ย เออไปรวนมารวนได้นี่ก็ได้ เออ
ไปด่วนมาด่วน
ไปด่วนมาด่วน โอ้ยจามบาดเดียวเป็นหวัดหนึ่งชั่วโมงก็ออกอีกเด้ เออ เดี๋ยวเอาเงินให้น้องเพิ่นก่อนพี่น้องพอได้ไปซื้อแล้วกินได้ล่ะเด้อ อ่ะ
โดย
เออแสนหนึ่งเนาะ
โดย
ไปซื้อแนวอยู่แนวกินไปก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
เออ เออแห่ทรายก็ถือว่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะบ่ได้นัดได้หมายเพิ่นพี่น้องเอ้ยสั่งมาโลดได้นี่นะ เออ มีแต่ว่ากะเวลาเอาว่าเอาทางน้องเพิ่นเดี๋ยวตอนแรกอะว่าสิสั่งมื้อวัน อ่าวันวัน หยังวันเสาร์วันวันเสาร์วันอาทิตย์พู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าแต่เราก็
อืม
อ่าสั่งเข้ามาไว้เลยแหละจะว่าเพิ่นไปหม้องใดไปหม้องใดบ่อนหั้นนะ อ่าพอดีว่าสั่ง มาให้ฮอดช่วงเวลาสิบเอ็ดโมงพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่เด้อบิลที่ว่าสั่งซื้อเครื่อง
โดย
สามล้าน สามล้านพอดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตามรายการนี้เลยเด้อน้องเด้อ
โดย
อ่าแห่ทราย แห่ครึ่งหนึ่งทรายครึ่งหนึ่งแล้วก็มีปูนเขียวปูนแดง
โดย
อ่าตามบิลนี้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ อ่า อ่า ตามบิลพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่าส่งเสาก็มาเรียบร้อยแล้วบล็อกก็มาเรียบร้อยแล้วเนาะแห่ทรายก็ถือว่ามาเรียบร้อย อ่ายังเหล็กบัดนี้เนาะ อ่า เหล็กนี่ทางบ่แสนยังบ่ทันได้สั่งพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะเพราะว่ายังงบมันยังบ่หลายปานใดนะนี่
โดย
ยังยังซำนี้เดี๋ยวนับเบิ่งก่อนเอองบยังบ่หลายปานใดแล้วยังเลยยังบ่ได้สั่งมา ในเงินล้าน อ่า ล้านเก้าสิบพันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ายังเหลือเงินล้านเก้าสิบพันแล้วก็ยังเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเนาะ อ่าเดี๋ยวจั่งสั่งหยังเพิ่มมาเพิ่มต่ออีกจั่งจั่งว่ากันเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราก็สิเก็บไว้ก่อนเงินในจำนวนนี้เนาะถ้าว่ามีหยังเพิ่มเติมแล้วก็จั่งสั่งเข้ามาอีกพี่น้องเอ้ย อ่ายังแต่เสาก็ได้แล้วบล็อกก็ได้แล้วเนาะ
โดย
ปูน ปูนนี่ก็อันนี้ให้พอยังบ่พอเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ให้พอนี่ยังบ่พอมันต้องได้สั่งมาเรื่อยๆเนาะ
โดย
ตามขั้นตามตอนมันพี่น้องเอ้ย อ่ายังยังขาดแต่เหล็กบัดนี้เนาะ อ่าเหล็กนี่บ่ฮู้ว่าจักเส้นถ้าถามช่างเพิ่นก่อนเนาะ
โดย
ว่าสิเอามาจักเส้นพี่น้องเอ้ย อ่าเอาดินบล็อกมาบองไว้เด้อ
โดย
อ่าเอาดินบล็อกมาบองบองมันแห่ทรายไว้บ่ให้มันถ้าว่ามันมันแห้งแล้วมันสิเจือนเด้ อ่ามันสิเจือนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะ
โดย
กับอ่าแห่พร้อมเอาดินบล็อกมามาเวียนไว้มาวงไว้เนาะ แล้วก็อัน ปูนนี่ก็
ทิวอย่าควาด
<laughs>
เอ้ยอย่าเฮ็ดลูก
เออ เนาะเด็กน้อยกับดินทรายนี่โอ้ยมันแน่นอนอยู่แล้วเนาะ
โดย
เออ เอาดินบล็อกมาขันไว้แล้วก็เอานี่มาปกไว้เอาเอาผ้าตังเนาะอย่ามันถึงหม้ออย่ามันแข็งอะนะอ่าคือว่าสร้างมาเพิ่นไปเฮ็ดอันนั้นบ่ไปเฮ็ดเรือนไผเกาะน้องโอริโอ้บ่อยู่ไสเรือนน้องโอริโอ้
โดย น้อง บ่รู้เลย
บ่รู้บ่
โดยน้องบ่รู้
เออหรือว่าอยู่บ่ได้อยู่บ้านเดียวกันบ่ซะ
อืม
เออ
บ่รู้
<laughs> เออเอาจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะไปเนาะหากินข้าวก่อนจ้ะไปเนาะอย่าว่าหิวข้าวพี่น้องเอ้ยหากินข้าวกินน้ำแล้วก็จั่งอ่าว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เอ่อไปซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเรามาเลาะเบิ่งทางนี้ท่าเนาะเบิ่งอันชมเบิ่งเสาท่าก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเอาก่อนอื่นฝากขอบคุญขอบคุณทางไอ้บิ้งไอ้เพชรก่อนเนาะ
ขอขอบบุญขอบคุณแม่บิ้งหลายหลายที่ช่วยเหลือลูก
เด้อ เด้อ
ขอให้แม่อยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง ไปไสมาไสก็มีแต่ผู้ฮักผู้แพงเด้อแม่เอ้ย ขอให้เจ้านอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสน แบมือมาให้เจ้าได้แก้วมณีโชค สาธุ
โดยโดย
อืม
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะไปซะวันนี้มีแต่ว่าติดตามเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะว่าเราสิได้ยุบได้ย่อมื้อใดเนาะยังบ่ทันได้รู้พี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าทางทางช่างมานเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะมาสิมาเฮ็ดดำเนินการเรือนของทางน้องอ้ำเพิ่นแต่ว่าไม้ตอกเรานี่ถือว่าอ่าครบหมดแล้วเนาะ
โดย
โดย
อ่ามีแต่รอตั้งเสาขึ้นแล้วก็ขึ้นโครง
โดย
<laughs> โดยโดยเอาติดตามไปเรื่อยเนาะ
โดย
เออโดยโดยบ่ได้ฮู้ว่าสิเข้ามาได้มื้อนี้เนาะ
โดย
<laughs> โดยโดยไปซะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งทางนั้นก่อนเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้จะเป็นหม้องที่เราสิอ่าปลูกเรือนปลูกซานพี่น้องเอ้ยเพิ่นกลตอออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะโอ้โพนเพิ่นก็ขุดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาน้ำเอาหยังมาฉีดใส่เออโตขุดได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ยขุดไปเรื่อยๆเนาะอืออืออือพี่น้องเอ้ยเสาเสาก็ถือว่างามเนาะไม้ตอกมาครบแร่ทรายปูนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถือว่ามาครบหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอืมบล็อกสองพันก้อนพี่น้องเอ้ย ถือว่าหลายพอสมควรเนาะ สั่งมาสองพันทีเดียวเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งว่าเพิ่น เฮ็ดเพิ่นก่อเนาะพี่น้องเนาะ เออโธ่ โอ้ทางนั้นแม่งอัน อ่าขี้ดินทรายขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เออเออๆแล้วจะให้อันเพิ่น ขนบล็อกขนหยังมาเรียงไว้บ่ให้มันแห้งมันเจิ่นได้พี่น้องเอ้ย อันนี้เราสั่งมาพอได้เทได้หยังก่อนหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าให้พอนี่ก็บ่พอเดะ แต่ว่าให้เพิ่นมา พอได้อั่น เท อ่าคุมเสาซะก่อนเนาะ นี่แร่ตัวนี้ ปูนตัวนี้ ปูนแดงปูนเขียว อ๋อเนาะ ทางนั้นดินทรายใหญ่ๆเลยแหละเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย เอาทางน้องเพิ่นก็ก็หากินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะได้หยังเด้กินทางนั้นเนาะ เออ เออๆ ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ทางบ่แสนสิได้ขอตัวลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไม้ตอกก็ถือว่ามาครบเพิ่นไว้ก็เป็นระบบระเบียบอยู่พี่น้องเอ้ยเชือกรัดไว้เนาะอย่ามันคด พอดีได้เพื่อได้ยกได้ย่อก็ให้น้ำ ให้มันแห้งซะก่อนตากแดดไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า มันแห้งมันหยังแล้วก็โอเคเราเฮ็ดมันก็จั่ง อ่า บ่เวลาเราตอกไม้มันก็บ่อ้าบ่หยังหั้นนะพี่น้องเอ้ยจั่งแน่นเลยเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุญขอบคุณทางอ้ายวิ่งอ้ายเพชรเนาะที่ว่าได้ช่วยๆเข้ามาทางครอบครัวน้องอ้ำพี่น้องเอ้ยก็ขอให้อยู่ดีมีแรงมีแต่ความสุขกายสุขใจเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังดังปรารถนาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเนาะปีใหม่นี้ก็ขอให้มีแต่สิ่ง ดีๆเข้ามาเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะให้อายุมั่นขวัญยืนช่วยเหลือเนาะครอบครัวน้องอ้ำ มาส่ำนี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาทางเอื้อย กับอ้ายร้อยเท่าพันเท่าขอให้มีแต่ความสุข กายสบายใจความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนแล้วสำบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ